สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาคุยกันนะคะ ว่าทำไม VKU ต้องอยู่ในถัง เป็นอาหารเพียงยี่ห้อเดียวในประเทศไทยนะคะ ที่ผลิตและบรรจุใส่ถังส่งตรงถึงบ้านนะคะ เพราะอะไรรู้ไหมเราคัดสรรวัตถุดิบที่ดีที่สุดนะคะ เนื้อปลาที่ดีที่สุด น้ำมันรำข้าวที่ดีที่สุด วิตามินแร่ธาตุทุกอย่างดีที่สุด ในเมื่อเราคัดสรรวัตถุดิบที่ดีที่สุดแล้ว การเก็บรักษาจึงมีความจำเป็นนะคะ ที่เราเลือกถังเพราะว่า VKU มีอายุของอาหารเนี่ยได้แค่ 6 เดือนนะคะ 6 เดือนเนี้ยเราต้องการความสดใหม่ถูกไหมคะ สดใหม่ตลอดทั้ง 6 เดือน ฉะนั้นเนี่ยเราจึงเลือกถังเป็นบรรจุภัณฑ์ของเรานะคะ เราปลอดภัยจากสารเคมี สารกันบูดสารกันรา สารกันหืนทั้งหลายนะคะ ไม่มีการเติมโซเดียมทุกขั้นตอนการผลิต อาหารของเราจึงจำเป็นต้องเก็บรักษาอย่างถูกต้องนะคะ เพื่อสิ่งที่ดีที่สุดให้กับลูกๆเราในทุกๆวัน ท่านต้องอย่าลืมนะคะ ว่าเขาต้องทานทุกวันนะคะ ทุกวัน ฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความปลอดภัยเกี่ยวกับสารเคมี ความปลอดภัยในการส่งสินค้ามีความสำคัญมากๆนะคะ ท่านจะรู้สึกเหมือนกับว่าเราได้ทำอาหารให้ลูกๆ เราได้ทานใหม่ทุกมื้อทุกวันนะคะ อันนี้คือเสน่ห์อย่างหนึ่งของ VKU ซึ่งเราไม่เหมือนใครนะคะ อาหารเรามาพูดถึงตรงนี้บ้าง ให้อะไรบ้างนะคะ โปรตีนจากเนื้อปลานะคะ 25% นะคะ มีไขมันเพียงพอ มีวิตามินแร่ธาตุที่สมดุลนะคะ VKU ใช้วิธีการผลิต โดยการเลียนแบบวิถีธรรมชาติ ให้ร่างกายเนี่ยดูดซึมได้ดี เราใช้น้ำมันรำข้าวนะคะทำไมเราใช้โปรตีนจากปลานะคะสองอย่างเนี้ยทำให้หลอดเลือดนะคะ มีการทำงานที่ดีหลอดเลือดก็จะ flow ในเมื่อหลอดเลือดดีแล้วทั้งร่างกายนะคะอวัยวะทุกส่วนก็จะทำงานดี ได้กล้ามเนื้อที่สวยงาม สุนัขของ VKU จะสดชื่น ยิ้มบ่อย คุณลองไปสังเกตนะคะ สุนัขที่บ้านคุณจะยิ้มบ่อยที่ได้ทาน VKU อย่างต่อเนื่อง ที่สำคัญเรารับประกันว่าสุขภาพจะดีขึ้นแน่นอนนะคะ เรื่องขนร่วง อึฉี่กลิ่นน้อย น้อยขนาดไหนก็เอามือหยิบได้นะคะ พวกนี้ถือว่าเป็นของแถมคราบน้ำตาก็ถือว่าเป็นของแถมจากเรา สิ่งที่เรามุ่งมั่นและพยายามพัฒนาจนถึงที่สุดเนี่ย คือเราต้องการให้สุนัขทุกตัวสุขภาพดีที่สุดนะคะ เพื่ออะไรทุกท่านจะได้ไม่ต้องเปลืองค่าใช้จ่ายนะคะ ไม่เปลืองค่าใช้จ่ายสุนัขก็จะไม่ถูกทิ้งขว้างนะคะ เราจะเลี้ยงเขาด้วยความรัก เราต้องให้ความสำคัญกับสิ่งนี้ค่ะ ด้วยการผลิตแค่สัปดาห์ละครั้งนะคะ เพื่อจะให้ของใหม่ไปถึงทุกบ้าน สินค้าจากทั่วประเทศส่งออกจากที่นี่ที่เดียวนะคะ ด้วยขนส่ง SCG นะคะทันใจทุกบ้านแน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาคุย